หลายๆคนมองว่าพลอยเนี่ยตอนนี้ก็คือเหมือนเป็น single mom เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ค่ะ
แต่เราก็ยังในภาพที่ออกไปหรืออะไรเงี้ยเราก็ดู strong ดูแบบดูมองโลกในมุมบวกมากๆ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบเออเหมือนเหมือนแบบน้อยใจหรืออะไรอย่างงี้จริงๆมันเป็นยังไงอยากให้เล่าประสบการณ์ตรงนี้หน่อย
ก่อนอื่นต้องขอแบบเคลียร์คำว่า single mom ก่อน
อ่าได้
พลอยกลัวคำนี้มากเลยตั้งแต่มีข่าวของน้องในวงการตอนนั้นนะที่เขาบอกว่าอ้าว
เออทำไมอ่ะ อ่ะต่างๆอ่า
single mom แล้วมันแบบเออมันจะต้องเป็นคนที่หาเลี้ยงเองคนเดียวไม่ว่าจะเป็นแบบต้องเลี้ยงแบบแบบคือโหดแบบโหดมากๆหาเงินก็ต้องหาเองห้ามมีใครช่วยอันนี้ถึงเป็น
อืม อืม อ่า
single mom ได้อะไรเงี้ยพลอยก็เลยรู้สึกว่าอย่าเรียกพลอยว่า
อืม
single mom เลยให้เรียกพลอยว่าเป็นแม่ม่ายลูกติดที่ฮอตมากๆดีกว่าอะไรประมาณน
อืม โอ้ <laughs> นี่มีหัวใจให้นะ
ี้ ใช่ใช่แบบ
เออ <chuckles>
ปิ้ง ใช่ก็เลยเอ่อคำว่า single mom สำหรับพลอยเนี่ยพลอยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันยากเกินไปสำหรับพลอยนะคะเพราะว่าคืออย่างเราอย่างเงี้ยคุณพ่อเขาก็ช่วยอ่ะ
อืม อืม
นะแล้วก็ในส่วนของครอบครัวพลอยเองเนี่ยคือหลานเนี่ยคือคุณแม่พูดตลอดว่าเราอะให้ของขวัญจากพระเจ้ามาให้แม่
อืม
คือทุกบ้านอะพลอยเชื่อเลยว่าการที่มีเด็กอยู่ในบ้านอะมันคือแบบสีสันของครอบครัว
อืม
เอ่อผู้ใหญ่ที่แบบทะเลาะกันหรืออะไรยังไงวันหนึ่งก็ต้องกลับมาเจอหน้ามาดีกันได้เพราะว่าแบบมีเด็กเป็นแบบตัวเชื่อมโยงอะไรประมาณนี้แล้วก็คือสำหรับพลอยเนี่ยพลอยรู้สึกว่าชีวิตพลอยไม่ได้ลำบากขนาดนั้นตอนช่วงที่พลอยรู้สึกว่าทำไมชีวิตเรามันแย่ชีวิตเรามันแบบห่วยคือมันพังไปหมดทุกอย่าง
อา ค่ะ อืม อืม
พลอยไปนั่งอ่านห้องชานเรือนใน
อาในพันพันทิป
พันทิป ใช่คือพี่อ่านเสร็จแล้วรู้สึกว่าแบบ นี่มันคือชีวิตของนางฟ้า
เออ <chuckles>
นี่มันคือชีวิตของแบบเทพบุตรของลูกเรา
คือเรายังเราเรายังโชคดีแล้วอืม
ใช่พี่บางคนนะที่ไปอ่านมาแล้วแบบรู้สึกแย่มากๆคือแบบผู้ชายทิ้งผู้หญิงไปตอนลูกยังเล็กเอาทุกอย่างไปหมดเลย
อืม
เอารถคันเดียวที่มีอยู่เขาจะต้องพาลูกไปหาหมอก็ไม่มีรถพาลูกไปแถมคนที่จ่ายตังค่าผ่อนรถก็ยังต้องเป็นผู้หญิงอีกเพราะว่าถ้าไม่ผ่อนมันก็ติดแบบเครดิตบูโรหรืออะไรยังไงผู้หญิงทำทุกอย่างอ่านแล้วแบบพ่อแม่ก็ไม่มีเพราะชีวิตอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเรามานั่งดูโอ้โหพ่อแม่เราแบบเที่ยวเข้าเที่ยวออกมาที่บ้านเราแถมยังแบบทำกับข้าวอร่อยอร่อยมาให้เราหลานนี่แบบซื้อปลาทูให้กินไม่ได้นะคะแม่บอกว่าปลาทูเนื้อไม่อร่อยเนื้อแข็งอย่างงู้นอย่างนี้ต้องให้หลานฉันกินปลาหิมะเท่านั้น
อืม อา อืม สปอยล์หลาน สปอยล์หลาน
ใช่
<chuckles>
คือเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชีวิตเรามันไม่มีอะไรที่มันลำบากขนาดนั้นค่ะ
อืมเท่ากับว่าเราเหมือนกับเราก็อยากจะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุดจะไม่ไม่อยากไปนิยามตัวเองว่าตัวเองต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแม่อะไรอย่างงี้เนาะเอาว่าเป็น่แม่ที่เราทุ่มเทแล้วก็ดูแลลูกให้ดีที่สุดแบบนั้นดีกว่า
อืมใช ค่ะ